ไขข้อสงสัย ไมค์ ภัทรเดช พระเอกช่องดัง โผล่ร้องข้ามกำแพง ผิดหรือไม่ผิด หลังทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์กรณีพระเอกจากวิกหมอชิต ไมค์ ภัทรเดช สงวนความดี ไปปรากฏตัวร่วมรายการต่างช่อง โดยเจ้าตัวได้ไปร่วมรายการร้องเพลงชื่อดังเพื่อเซอร์ไพรส์แพรวา ณิชาภัทร ฉัตรชัยพลรัตน์ ที่ทั้งคู่นั้นรู้จักกันตั้งแต่แพรวาอายุ 13 ปี สมัยที่ทั้งคู่ยังอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งการไปร่วมรายการดังจากต่างช่องครั้งนี้ สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก พร้อมข้อสงสัยจากชาวเน็ตว่าไมค์ ภัทรเดชนั้นจะมีปัญหาเรื่องสัญญากับช่องหรือไม่ ซึ่งล่าสุดทางเพจ Dara7_pantip ได้ออกมาชี้แจงว่า ไขข้อสงสัยจากแอดมินคนสวย จากการที่ไมค์ ภัทรเดชไปออกรายการร้องข้ามกำแพงของ Workpoint เมื่อคืนวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ทำให้มีการเข้าใจผิด และถูกเยอะแยะในโลกโซเชียลดังกล่าวคืนก่อน โดยแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน ไมค์ ภัทรเดชได้ทำการต่อสัญญาช่อง 7 เรียบร้อยแล้ว โดยสัญญากี่ปีขอสงวนสิทธิ์ไม่กล่าวถึง และไม่ได้เป็นนักแสดงอิสระแต่อย่างใด มีสัญญาของช่อง 7 HD อยู่ และที่ไมค์ไปออกรายการข้ามกำแพง เป็นการเข้าร่วมรายการในฐานะศิลปินค่ายโซเมดซาวสังกัดเทโรมิวสิกและได้ขออนุญาตช่องเรียบร้อยแล้ว และนับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของช่อง 7 ที่เปิดกว้างให้นักแสดงในสังกัด ได้ไปร่วมงานที่อื่น เพื่อเป็นการเพิ่มฐานแฟนคลับให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ขอยืนยันครั้งสุดท้าย พี่ไมค์ไม่ได้อิสระ ไม่ได้ออกจากช่อง ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ